สี่ กลุ่มคนที่ควรหลีกเลี่ยงน้ำมะพร้าวเพื่อป้องกันผลเสียต่อสุขภาพได้แก่ ผู้ป่วยโรคเบาหวาน น้ำมะพร้าวมีน้ำตาลธรรมชาติอยู่ แม้จะไม่สูงเท่าน้ำผลไม้ชนิดอื่น แต่ก็สามารถส่งผลให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้ โดยเฉพาะหากดื่มเป็นประจำหรือในปริมาณมาก จึงควรจำกัดหรือหลีกเลี่ยง และปรึกษาแพทย์ก่อนดื่ม ผู้ที่มีปัญหาโรคไต น้ำมะพร้าวมีโพแทสเซียมสูง ซึ่งผู้ป่วยโรคไตอาจไม่สามารถกรองโพแทสเซียมส่วนเกินได้ อาจทำให้เกิดภาวะโพแทสเซียมในเลือดสูงที่เป็นอันตรายต่อหัวใจ ผู้ที่มีความดันโลหิตสูงและใช้ยา โพแทสเซียมในน้ำมะพร้าวอาจรบกวนการทำงานของยาลดความดันบางชนิด โดยเสี่ยงให้เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนดื่ม ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ เช่น โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ โพแทสเซียมสูงในน้ำมะพร้าว อาจทำให้เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะที่อันตรายได้ จึงควรหลีกเลี่ยง นอกจากนี้ผู้ที่มีภูมิแพ้อาหารหรือไวต่อสารก่อภูมิแพ้ ก็ควรระวังน้ำมะพร้าว เพราะอาจเกิดอาการแพ้รุนแรงได้ แม้จะพบได้น้อย ดังนั้น น้ำมะพร้าวเป็นเครื่องดื่มที่ดีสำหรับคนส่วนใหญ่ แต่สำหรับกลุ่มคนที่กล่าวมา ควรหลีกเลี่ยง หรือปรึกษาแพทย์ก่อนดื่ม เพื่อป้องกันผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นได้.